วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ดงบัง ความมุ่งมั่นในการสร้างสรรค์อาหารปลอดภัย ส่งเสริมสุขภาพ และรักษาสมดุลของธรรมชาติ จุดเริ่มต้นของวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ดงบัง เกิดจากความต้องการสร้างอาหารปลอดภัยให้แก่คนในชุมชน ลดการใช้สารเคมี และสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ ด้วยแนวคิด เกษตรอินทรีย์เพื่อสุขภาพและสร้างความยั่งยืน จึงเกิดการรวมกลุ่มกันจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ดงบัง เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2560
แรงบันดาลใจในการทำเกษตรอินทรีย์นะคะ เกิดจากปัญหาที่เจอในการทำเกษตร เช่นสารเคมีผลผลิตที่ไม่ได้ราคา จึงเปลี่ยนแนวความคิดในการผลิตอาหารที่ปลอดภัยเพื่อดีต่อสุขภาพทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภครวมทั้งเราได้รักษาสิ่งแวดล้อมให้กับชุมชนของเราด้วยค่ะ
วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ดงบัง มีคณะกรรมการในการขับเคลื่อนการดำเนินงานของกลุ่ม มีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบแต่ละด้าน เช่น การผลิต การตลาด การจัดหาปัจจัยการผลิต การจัดการศัตรูพืช การบริหารจัดการวัสดุอุปกรณ์และโรงเรือน เป็นต้น มีกฎกติการ่วมกัน มีการประชุมเป็นประจำทุกเดือน โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชน ได้เข้ามาส่งเสริมสนับสนุนแบบบูรณาการ การผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์ใช้หลักการตลาดนำการผลิต มีการจัดทำ MOU มีระบบตรวจสอบสินค้าย้อนกลับ และมีมาตรฐานในการผลิต ได้แก่ มาตรฐานระบบเกษตรอินทรีย์แคนาดา มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ในระบบสหภาพยุโรป EU มาตรฐานระบบเกษตรอินทรีย์ IFOAM ระบบการรับรองเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม PGS และมาตรฐาน Organic Thailand เป็นต้น โดยมีช่องทางการจำหน่ายที่หลากหลาย แบ่งเป็นตลาดขายปลีกได้แก่ ตลาดชุมชน ตลาดเขียวโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ตลาดเขียวโรงพยาบาลกบินทร์บุรี ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาประจันตคาม และจำหน่ายหน้าสวน ตลาดขายส่งได้แก่ เลมอนฟาร์ม โรงครัวโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร และตลาดออนไลน์
จุดเริ่มต้นที่เข้ามาทำเกษตรอินทรีย์ อยากให้ครอบครัวมีอาหารที่ปลอดภัย ซึ่งตอนนั้นพี่ได้ลาออกจากงานประจำเพื่อมาดูแลพ่อแม่ที่ป่วยอยู่ที่บ้าน จึงได้เข้ามาร่วมกับกลุ่มเกษตรอินทรีย์ เข้ามาเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็หาประสบการณ์ เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆในการผลิต เพื่อที่จะไปทำในสวนตัวเองทำให้ครอบครัวพี่เนี่ย ได้มีรายได้เพิ่มขึ้น
วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ดงบัง มีเป้าหมาย ร่วมมือกันผลิต รวบรวมกันขาย สร้างรายได้ให้กับชุมชน ภายใต้วิสัยทัศน์เกษตรอินทรีย์วิถีชนบทสู่สังคมเกษตรยั่งยืน โดยมีกิจกรรมการลดต้นทุนการผลิต เพิ่มผลผลิต เพิ่มมูลค่าผลผลิต การเพิ่มช่องทางการตลาด และการบริหารจัดการเพื่อบรรลุเป้าหมาย โดยสมาชิกมีบทบาทสำคัญในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การผลิตไปจนถึงการจำหน่าย มีการยกระดับความรู้และพัฒนาความรู้ในการผลิตอย่างต่อเนื่อง มีการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการผลิต ทำให้ทุกคนสามารถเติบโตไปพร้อมกันและมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ดงบัง จัดสรรทุนสำรองสำหรับประกอบกิจการไว้ 3 ส่วน ได้แก่ 1. ทุนสำรองจากการหักรายได้ของสมาชิกที่ได้จากการจำหน่ายในตลาดเขียว 15% และตลาดขายส่ง 3% เพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ 2. สัจจะสะสมทรัพย์ ซึ่งสมาชิกสามารถกู้ยืมนำไปลงทุนทำการเกษตรได้ และจะมีการปันผลในเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี 3. ค่าบำรุงโรงเรือนและอุปกรณ์ เพื่อสำรองไว้ในกรณีเครื่องมือและอุปกรณ์ต้องมีการซ่อมแซม หรือจัดซื้อใหม่ การดำเนินงานดังกล่าวทำให้สมาชิกมีรายได้ที่มั่นคง ลดต้นทุนการผลิต และมีการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร วิสาหกิจชุมชนมีการส่งเสริมปลูกฝังให้ลูกหลาน เยาวชนรักในการทำเกษตร เพื่อสามารถสืบทอดกิจการในอนาคต ซึ่งสามารถทำให้วิสาหกิจชุมชนเติบโตอย่างต่อเนื่อง และสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับชุมชนได้
แต่ก่อนก็ทำนาทีนี้มาเจอปัญหาภัยแล้ง
ก็เลยหันมาทำเศรษฐกิจพอเพียงทฤษฎีใหม่ของพ่อหลวง
แล้วก็มาทำอินทรีย์ผักอินทรีย์ แล้วก็มีหน่วยงานมาสนับสนุน ทำให้เรามีรายได้ทุกเดือนเพิ่มขึ้น อยู่ได้พออยู่พอกินเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
นอกจากกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้ว เรามุ่งเน้นเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการเชื่อมโยงการทำงานระหว่างกลุ่มเกษตรกร กลุ่มแม่บ้าน กลุ่มส่งเสริมอาชีพ Young Smart Farmer กลุ่มแปลงใหญ่และป่าชุมชน ส่งเสริมการท่องเที่ยวชีวภาพเพื่อสร้างอัตลักษณ์ให้กับชุมชน มีการใช้ประโยชน์จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร มีการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ น้ำหมักสูตรต่างๆ การผลิตและใช้ชีวภัณฑ์และการใช้แมลงศัตรูธรรมชาติ เป็นต้น มีการให้ความรู้สร้างแรงจูงใจแก่เกษตรกร ปลูกฝังเยาวชนและคนในชุมชนให้ตระหนักถึงความสำคัญของเกษตรอินทรีย์ เพื่อสร้างเครือข่ายในการผลิตและสืบสานแนวทางนี้ต่อไป อีกทั้งยังมีกิจกรรมช่วยเหลือชุมชนแบบสาธารณกุศล เช่น อาหารวันเด็ก โรงทาน เป็นต้น นี่คือเส้นทางของพวกเรา วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ดงบัง ที่มุ่งมั่นสร้างสรรค์อาหารปลอดภัยและสร้างอนาคตที่ยั่งยืน หากคุณสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ พวกเราพร้อมต้อนรับทุกท่านด้วยความจริงใจ ขอบคุณค่ะ